ทีนี้ ขออธิบายคำว่าจิตเกษมนะ คำว่าเกษมมาจากคำบาลีว่าเขมะนะ รากศัพท์มาจากคำว่าขี ขีธาตุที่แปลว่าสิ้นไปนะ ลงมะปัจจัยแปลงอีเป็นเอ เอามะมาใส่กันก็เป็นเขมะนะ พอเป็นภาษาสันสกฤตเนี่ย ตัวขอไข่จะแปลงเป็นกะสะนะ จะเป็นกอไก่สอฤษี จากคำว่าเขมะหรือคำว่าเขมพอเป็นสันสกฤตจึงเป็นคำว่าเกษม เช่นคำว่าทุ่งนาเนี่ย บาลีคือคำว่าเขตะ พอมาเป็นภาษาสันสกฤตก็เป็นเกษตรนะ คำว่าขัตติยะแปลว่ากษัตริย์พอเป็นสันสกฤตก็เป็นคำว่ากษัตริยะหรือภาษาไทยก็คือใช้คำว่ากษัตริย์ คำว่าขีณะที่แปลว่าสิ้น สันสกฤตใช้คำว่าเกษียณเนี่ยเกษียณอายุราชการ ขีระน้ำนมเนี่ย ก็ใช้เหมือนกันเกษียณเพียงแต่ว่าลงท้ายด้วยรอเรือจะเคยได้ยินคำว่าเกษียณสมุทรนะทะเลน้ำนมเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย คำว่าเขมะหรือคำว่าเกษมเนี่ย แปลได้ห้าความหมายที่ท่านสรุปไว้ หนึ่งแปลว่าสภาวะที่ไม่มีภัย เมื่อบรรลุถึงสภาวะนั้นแล้วก็จะปลอดภัยจากภัยทั้งปวงไม่ต้องหวาดหวั่นพรั่นพรึงต่อสิ่งใดๆเพราะภัยไม่มี สองสภาวะที่เป็นเหตุสิ้นไปแห่งไฟคือกามราคะเป็นต้น เมื่อบรรลุถึงสภาวะนั้นคือพระนิพพานแล้วไฟคือราคะโทสะโมหะ เป็นอันว่าดับลงอย่างสนิทสิ้นไปอย่างสิ้นเชิง สามเป็นที่สิ้นไปแห่งความไม่งาม คือเมื่อบรรลุถึงสภาวะนั้นคือพระนิพพานเนี่ยจะมีแต่ความดีความงามความถูกต้อง สี่สภาวะที่ทำให้ความไม่สบายสิ้นไป เมื่อบรรลุถึงสภาวะนั้นคือพระนิพพานแล้วจะไม่มีความทุกข์เนี่ย นอกจากทุกข์ตามสภาวะ เช่นความหิวความเจ็บป่วยความแก่เป็นต้น เพราะ ถึงแม้กิเลสท่านหมดไปแต่ว่าธาตุขันธ์ร่างกายมันก็ยังทำหน้าที่ของมันเนี่ยเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ความหมายที่ห้าแปลว่าเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปัทวะ คืออันตรายและอุปสรรคนานาประการ เมื่อบรรลุถึงสภาวะนั้นแล้วจะมีแต่ความโปร่งโล่ง ปลอดจากข้อขุ่นเคืองขัดข้องด้วยประการทั้งปวง สรุปความหมายของคำว่าเขมะ เขมังเนี่ยหรือคำว่าเกษมก็คือว่าดีงาม เจริญปลอดโปร่งสบายปลอดภัยเป็นอิสระเสรี ไม่มีที่ไหนปลอดภัย ถ้าหัวใจยังไม่ปลอดกิเลส ไม่มีที่ไหนปลอดภัยถ้าหัวใจยังไม่ปลอดกิเลส จิตเกษมจึงจะเป็นสภาพจิตที่หมดกิเลสแล้ว โยคะเครื่องผูกสัตว์ไว้ในภพเชือกทั้งสี่เกลียวได้ถูกฟันขาดสะบั้นโดยสิ้นเชิง จิตเป็นอิสระเสรีทำให้คล่องตัวไม่ติดขัดไม่อึดอัดอีกต่อไป ไม่มีภัยใดๆมาบีบคั้นได้อีกจึงมีความสุขอย่างแท้จริง พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ผู้ที่มีจิตเกษมได้อย่างแท้จริงนั่นก็คือ จิตของผู้ที่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือจิตของพระอรหันต์นั่นเอง จิตของพระอรหันต์นั้นเนี่ยนอกจากจะหมดกิเลสแล้ว ก็ยังทำให้มีความรู้ความสามารถ พิเศษอีกหลายประการนะ เช่น วิชาสาม อภิญญาหกวิชาแปดปฏิสัมภิทาสี่เป็นต้นเนี่ย อภิญญาหกเนี่ยเราเคยได้ยินเนี่ยอภิญญาห้าอภิญญาหกเนี่ย อภิญญาห้า เกิดมาจากกำลังของสมาธิกำลังของฌาน แต่ยังไม่ถึงหกนะ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย เหมือนบางท่านบางองค์เนี่ยตอนสมาธิสูงสูงฌานสูงสูงมีอภิญญา แต่พอเกิดความโลภ จิตมันเศร้าหมองเนี่ยฌานเสื่อมเนี่ยเหมือนเครื่องดับเครื่องตกเนี่ยมันวูบลงเลย แต่ถ้ามีอภิญญาหกนะ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นไม่มีทางเสื่อม อภิญญาเนี่ยแปลว่าความรู้อันยิ่งยวดเนี่ย เหนือความรู้ จากการตรองด้วยหลักเหตุผล เหนือความคิดความจินตนาการเป็นอจินไตยนะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า super power เนี่ย คือเป็นกำลังอย่างยิ่งใหญ่ หนึ่งคืออิทธิวิธีเนี่ยแสดงฤทธิ์ได้ ห่อเหินเดินอากาศแปลงกายเป็นสิ่งต่างๆย่อขยายตัวได้หายตัวได้เป็นต้น สองทิพยโสตมีหูทิพย์ สามเจโตปริยญาณเนี่ยรู้วาระจิตของผู้อื่น รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรเป็นต้น สี่บุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ ว่าชาติอดีตชาติที่แล้วก่อนหน้านั้นกี่ชาติกี่ชาติเกิดเป็นอะไรมา ห้าจุตูปปาตญาณมีตาทิพย์นะรู้อดีตรู้อนาคต แล้วก็หกอาสวัคยญาณเนี่ยสำคัญมาก คือทำกิเลสให้หมดสิ้นไปสิ้นกิเลสสิ้นอาสวะ ห้าข้อแรก ยังเป็นโลกีนะขึ้นขึ้นลงลงตามสภาพจิตนะ ซึ่งพระพุทธองค์ไม่ได้ทรง สรรเสริญยกย่อง แต่มันมีอยู่แต่พระพุทธองค์ ไม่อยากให้พระแสดง จึงห้ามพระแสดงฤทธิ์ แต่ทรงสรรเสริญอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือคำสอนคำเทศนาการแสดงธรรม ไม่ได้ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์นะ ไม่ได้ทรงสรรเสริญอิทธิปาฏิหาริย์ถ้าใครแสดงฤทธิ์พระพุทธเจ้าปรับอาบัตินะ หลังนั้นแล้ว การละกิเลสสิ้นอาสวะจึงสำคัญที่สุดเพราะเป็นเรื่องของจิตของใจ แล้วก็ วิชาสามเนี่ย วิชาสามก็คือย่อเข้ามา ก็เหลือเพียงแค่ ความอย่างรู้พิเศษนะที่อันเป็นผลจากการทำสมาธิ ภาวะที่ปัญญาซึ่งเป็นปัญญาสูงสุด จะเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้เนี่ย จะต้องเข้าถึงภาวนามยปัญญานี้เท่านั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงสละชีวิต สละเลือดสละเนื้อสร้างบารมี จนได้ภาวนามยปัญญาบรรลุวิชาสาม คืนวันตรัสรู้เนี่ย ยามแรกเนี่ยทรงบรรลุปุเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติของตัวเองได้ไม่มีที่สิ้นสุดว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันบอบช้ำมันทุกข์ทรมานขนาดไหน ทำให้เกลียดทำให้กลัวทำให้เบื่อหน่ายในวัฏฏะสงสาร ยามที่สองทรงบรรลุจุตูปปาตญาณเนี่ย คือตาทิพย์ระลึกชาติรู้จุติรู้อุบัติรู้อดีตอนาคตของผู้อื่นได้ สามสำคัญที่สุดในปัจฉิมยามเวลาใกล้สว่างพระองค์ทำความรู้ ให้กิเลสหมดสิ้นไป นั่นคือทำอาสวะให้สิ้นไปนั่นเอง ในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย บางรูปก็มีอภิญญา บางรูปก็ไม่มีอภิญญา บางรูปเพียงแค่ สิ้นกิเลสสิ้นอาสวะแต่ไม่มีอภิญญาก็มี บางท่านสมบูรณ์ก็มีเนี่ยอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่าของเก่า คือบุเพกตะปุญญาตาสิ่งที่ทำมาไม่เหมือนกันนั่นเองนะ ทีนี้วิชาแปดนะ วิชาแปด ขยายมาอีกเป็นความรู้แจ้งความรู้วิเศษแปดอย่างเนี่ยหนึ่งวิปัสสนาญาณ ปัญญาที่พิจารณาเห็นสังขารโดยไตรลักษณ์ อันนี้อธิบายหลายครั้งนะเรื่องวิปัสสนาญาณ สองมโนมยิทธิ ฤทธิ์สำเร็จด้วยใจฤทธิ์ทางใจ สามอิทธิวิธีก็คือแสดงฤทธิ์เหมือนในอภิญญาหก ทิพยโสตหูทิพเจโตปริยญาณบุเพนิวาสานุสติญาณทิพยจักษุอาสวัคยญาณก็เหมือนอภิญญาหกเพียงแค่เพิ่มสองข้อแรกเข้ามา ต่อไปเนี่ยปฏิสัมภิทาสี่คือความสามารถพิเศษในการสั่งสอนผู้อื่น พระอรหันต์บางรูป บรรลุเป็นพระอรหันต์ เฉยๆก็มีบางท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาเช่นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ พระมหากัสสปะเป็นต้น ปฏิสัมภิทาคือความสามารถพิเศษในการสั่งสอนในการเผยแผ่ ได้แก่อย่างแรกเนี่ย อัตถปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในอัตในธรรม เห็นข้อธรรมใดๆก็สามารถอธิบายขยายความออกไปได้โดยพิสดาร สองธรรมปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในธรรม สามารถสรุปข้อความได้อย่างกระชับ เก็บความสำคัญได้หมด สามนิรุตติปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในนิรุตติก็คือแตกฉานในเรื่องของภาษา ทุกภาษา ทั้งภาษาของมนุษย์ ภาษาสัตว์ ภาษาเทพ เข้าใจได้นะ แล้วก็สี่ ปฏิภาณปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในปฏิภาณมีไหวพริบปฏิภาณดีมาก คือเป็นผู้ฉลาดมากฉลาดพิเศษนะสามารถอธิบายแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ดี ตอบคำถามได้อย่างแจ่มแจ้ง ปฏิสัมภิทาทั้งสี่เนี่ย เป็นความชาญฉลาด เป็นความสามารถ เป็นความเลิศในการเผยแผ่ในการสั่งสอนที่เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์นั่นเองนะ พระพุทธองค์ทรงยกย่องตรงนี้